สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ เรายังอยู่กับ The Crown of France เรื่องราวของกษัตริย์ฝรั่งเศส ตอนนี้คือตอนที่ 9 แล้วครับ พระเจ้าหลุยส์ที่ 10 ซึ่งเรื่องราวของหลุยส์ที่ 10 ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของราชวงศ์กาเปติยงจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าหลุยส์ที่ 10 นะครับ ถือว่าเป็นลูกชายคนโตของกษัตริย์ถึง 2 คนเลยก็คือฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส และชาร์ลที่ 1 แห่งนาวาร์ ในปี 1305 ครับ ขณะที่เขามีอายุ 15 ปี พระราชินีนาถชาร์ลที่ 1 แห่งนาวาร์สิ้นสวรรคตครับ หลุยส์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกของแม่ตามกฎหมายซาลิกทำให้เขาได้รับพื้นที่มรดกอันเป็นที่ดินของแม่ก็คือชองปานและบรีทำให้หลุยส์มีสถานะเป็นเขาแห่งชองปาน และต้องเดินทางไปครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งนาวาร์ครับในนามของพระเจ้าหลุยส์ที่ 1 แห่งนาวาร์โดยทำพิธีครองราชย์ที่ อาสนวิหารซันดามารี อาเอเรอัลนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมปี 1307 จากนั้นนะครับหลุยเองเมื่อเป็นกษัตริย์แล้วหลุยก็ต้องทำการที่จะสมรสครับซึ่งปรากฏว่าฟิลิปที่ 4 ได้เลือกคู่ครองไว้ให้หลุยแล้ว ซึ่งเป็น ธิดาของโครแบร์ที่ 2 ในยุคแห่งบูกอร์แล้วก็แอกเนสแห่งฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าหญิงแอกเนสก็คือพระธิดาองค์เล็กของพระเจ้าหลุยที่ 9 นั่นเองครับซึ่งสตรีผู้นั้นก็คือ มาเกรีนแห่งบูกอร์ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วการแต่งงานของครั้งนี้ก็ไม่ได้แต่งงานของหลุยคนเดียวนะครับน้องชายของหลุยก็แต่งงานกับลูกของโคแบร์ที่ 2 เช่นเดียวกันเรียกได้ว่า3พี่น้องแต่งกันพร้อมกันเลยนะครับ ดังนั้นครับด้วยการที่แอกเนสเป็นลูกสาวของหลุยที่ 9 จึงถือว่าทั้งหลุยและมาการีนเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ห่างชั้นกันอยู่1ชั้นครับเพราะว่าหลุยที่9เนี่ยเป็นตาของมาการีนแต่ว่าเป็นทวดของหลุยที่ 10 แต่มาการีนก็มีอายุพอๆกับหลุยนะครับเพราะว่าเขาแต่งงานซ้อนกันไปซ้อนกันมาแล้วก็มีลูกสาวด้วยกัน1คนก็คือชาญครับ แต่ทว่าการแต่งงานของหลุยกับมาการีนไม่ได้มีความสุขมากนะครับเพราะว่าหลุยเนี่ยไม่ได้รักมาการีนและเขาก็ไม่มีนางสนมเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีลูกสาวนอกสมรสคนหนึ่งครับชื่ออเดลีนแต่ว่าคนนี้ไปบวชชีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร แต่แล้วครับก็เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความปั่นป่วนให้ฝรั่งเศสอย่างหนักเลยครับซึ่งเรียกว่าเหตุสัมพันธ์ชู้สาวดูเดเนลครับ ต้องเท้าความก่อนครับเมื่อกี้ผมบอกว่าหลุยที่ 4 แต่งงานกับมาการีแห่งบูกอร์แต่จริงๆแล้วนะครับฟิลิปที่ 4 ไม่ได้ให้แค่หลุยแต่งงานอย่างเดียวนะครับเขาให้ลูกชายอีก2คนแต่งงานกับธิดาของดายุคแห่งบูกอร์ด้วยซึ่งก็คือน้องสาวของมาการีแห่งบูกอร์นั่นเองครับ ซึ่งเรียกว่า 3 คนพี่น้องทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแต่งงานพร้อมกันเลยนะครับโดยลูกชายคนถัดมาซึ่งเป็นน้องของหลุยก็คือฟิลิป คนนี้จะได้เป็นพระเจ้าฟิลิปที่5นะครับได้สมรสกับชาญแห่งบูกอร์ซึ่งมีฐานะเป็นเคาน์เตสแห่งบูกอร์ด้วยส่วนลูกชายคนเล็กก็คือชาลซึ่งจะได้ครองราชย์เป็นพระเจ้าชาลที่4นะครับสมรสกับบลองส์แห่งบูกอร์ส่วนลูกสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งของฟิลิปกับชาญนะครับ ก็ออกไปแต่งงานครับกับกษัตริย์อังกฤษนั่นก็คืออิซาเบลไปแต่งงานกับพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่2แห่งอังกฤษแล้วก็เป็นแม่ของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3นี่เอง ถามว่าเหตุการณ์สัมพันธ์ชู้สาวจูเดเนลมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับมันต้องบอกว่าเรื่องของเรื่องมันอยู่อย่างนี้ครับ ในปี 1314 เมื่ออิซาเบลไปแต่งงานกับเอ็ดเวิร์ดที่2ก็ได้เวลาที่นางจะเสด็จกลับมาเยือนบ้านเกิด ตามธรรมเนียมโดยมีเอ็ดเวิร์ดที่2ตามมาด้วยเวลานั้นเอ็ดเวิร์ดยังเป็นแค่เจ้าชายนะครับ ซึ่งพอมาถึงแล้วในอิซาเบลเนี่ยได้มอบของที่ระลึกตามธรรมเนียมให้กับบรรดาพี่สะใภ้ทั้ง3เป็นกระเป๋าปักลายแบบอังกฤษครับ แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่อิซาเบลยังอยู่ในฝรั่งเศสพระนางก็ทำนู่นทำนี่ด้วยความเป็นลูกสาวนะครับลูกพ่อก็อุ้ยนู่นนี่นั่นนางก็ทำธุรกิจพระกรรมของนางไปปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งครับนางไปเห็นกระเป๋าปักลาย ที่นางให้กับพี่สะใภ้เนี่ย2ใบ มันไปอยู่กับอัศวินนอร์มันครับซึ่งทำหน้าที่ในการรักษาการป้อมจูเดเนลซึ่งเป็นป้อมรักษาการรอบในกำแพงบนกำแพงเมืองปารีส อิซาเบลช็อกเลยครับทำไมกระเป๋าที่ฉันให้พี่สาวไออัศวินสองคนนี้มันสะพายอยู่ล่ะ นางก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อครับพ่อไปบอกฟิลิปที่4พ่อมันเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยกระเป๋าสองใบเนี้ยหนูอะให้กับพี่สะใภ้ทำไมมันมาอยู่กับอัศวินสองคนนี้ ฟิลิปที่4เป็นโรคหวาดระแวงพอได้ฟังเรื่องพวกนี้ก็เฮ้ยยังไงก็เลยเรียกบรรดา มหา อัศวินเข้ามาสอบสวนอัศวินก็บอกว่าโอ้ยอัศวินเนี่ยบางทีก็ไปรบข้างนอกบางทีก็ได้มาซื้อขายในตลาดมันก็อยู่ติดบางทีก็ซื้อมาไม่มีอะไรหรอกติดมา แต่อิซาเบลยืนยันครับว่าไอ้ลายเนี้ยมันไม่มีในตลาดหรอกเพราะว่าฉันสั่งทำในราชสำนักมันจะไปมีได้ยังไงฟิลิปที่4ก็เลยสั่งมหาดเล็กครับให้ไปค้นห้องของสะใภ้ทั้ง3คนครับว่ากระเป๋ายังอยู่ดีหรือไม่ปรากฏว่ากระเป๋าของมาการีนและบลองส์หายไปครับส่วนของชาญยังอยู่ดีมีสุข ซึ่งทำให้เข้าใจได้เลยครับว่ากระเป๋าของมาการีนกับบลองส์มันหายไปและไปอยู่กับอัศวินในตูเดเนลได้มีเหตุผลเดียวเท่านั้นครับคือนางสองคนต้องไปที่ตูเดเนลมาและต้องไปมีสัมพันธ์อะไรกันสักอย่างถึงทิ้งของพวกนี้ไว้ให้เป็นของดูต่างหน้า ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ครับการสอบสวนโดยการจับอัศวินมาทรมานก็เกิดขึ้นจนในที่สุดครับเหล่าอัศวินก็สารภาพว่ามาการีนกับบลองส์เนี่ยซึ่งเป็นภรรยาของหลุยส์กับชาลเนี่ย รู้สึกจะผิดหวังกับบรรดาสามีที่ไม่ได้แสดงความรักกับเธอมากนักก็เลยเดินทางมามีความสัมพันธ์กับพวกอัศวินจริงแต่ประเด็นก็คือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับอัศวินแบบคนต่อคนนะครับพูดง่ายครับมาการินกับบลอง มีสัมพันธ์กับอัศวินทั้งหอเลยครับ เรียกว่ากิจกรรมหมู่คณะนั่นเอง แน่นอนครับพวกอัศวินถูกประหารชีวิตครับเพราะว่าการทำการเสื่อมเสียให้ราชวงศ์อย่างหนักและเหตุการณ์ชู้สาวที่ตูเดแนลก็โด่งดังไปทั่วยุโรปครับฟิลิปที่4รู้สึกขายหน้าอย่างหนักเลยครับอุตส่าห์รวบอำนาจมาได้ที่แท้ๆก็เลยตัดสินใจสอบสวนมาการีกับบลองส์ครับและชาญซึ่งเป็นพี่สาวคนรองคนกลางก็ซวยโดนสอบสวนไปด้วยทั้งที่กระเป๋า ไม่ได้หายไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะอิซาเบลกล่าวหาว่าชาญเองเนี่ยถึงกระเป๋าไม่ได้หายแต่นางต้องรู้เรื่องครับเพราะว่าเป็นพี่น้องกันแล้วนางเลือกที่จะปกปิดซึ่งเป็นเรื่องที่กระทำการผิดต่อกษัตริย์ฝรั่งเศสอย่างมากฟิลิปที่4เองไม่พอใจครับคราวนี้ครับเจ้าชายฟิลิปแต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าชายฟิลิปสามีของชาญเนี่ยเข้ามาแทรกแซงครับแล้วก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้อะชาญเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอหน้าพี่น้องอยู่แล้วเพราะว่าแยกกันอยู่แล้วก็เขาก็รับรองว่าชาญไม่มีทางเลยเพราะชาญไม่น่าจะรู้เรื่องพวกนี้แน่นอนเพราะว่าชาญเนี่ยอยู่ที่ปัวตู อยู่ที่เดียวกับฟิลิปกับเขาเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อยู่ที่ปัวตูไม่ได้เข้ามาในปารีสนานๆจะเข้ามาสักทีจึงไม่น่าจะรู้เรื่องพฤติกรรมเหล่านี้สุดท้ายครับชาญพ้นผิดแต่มาการีนกับบลองส์ ไม่พ้นครับทั้งคู่ถูกตัดสินว่าเล่นชู้ ฟิลิปที่4ขอให้พระสันตะปาปาประกาศให้การสมรสระหว่างหลุยส์กับมาการีนและชาลกับบลองส์เป็นโมฆะครับทั้งสองถูกส่งตัวไปคุมขังที่กษัตริย์เกเฟเร่ และทั้งสองก็ถูกคุมขังอยู่ในคุกใต้ดินนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในห้องแบบว่ากักขังไว้แล้วก็อยู่ในห้องสุขสบายไม่ใช่นะครับอยู่ในฐานะนักโทษครับในคุกใต้ดินซึ่งตอนนั้นน่ะบลองส์กำลังท้องนะครับแล้วก็มีลูกแล้วด้วยปรากฏว่าลูกคนนี้ถูกประกาศให้เป็นลูกนอกสมรสครับแล้วก็ถูกแยกออกมาจากแม่เอาไปเลี้ยงดูโดยราชสำนักที่ปารีสแต่ว่าลูกคนนี้อายุไม่ยืนครับอายุเพียงแค่2 ขวบก็เสียชีวิตลง มาการีนเสียชีวิตได้ครับหลังจากถูกคุมขังมา2 ปีจากอาการหนาวตายแต่บางก็ว่าหลุยที่10เนี่ยแหละครับมีคำสั่งให้คนไปรัดคอนางให้ตายเพื่อตัวเองจะได้แต่งงานใหม่ส่วนบล็องนะครับถูกขังอยู่นั้น8 ปีครับแล้วก็ตายไปโดยที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าตายตั้งแต่เมื่อไหร่เอาเป็นว่าเปิดมาดูนางก็ตายแล้วเหมือนกับแบบขังลืมอ่ะแล้วก็เปิดไปดูนางก็ตายเรียบร้อยแล้วเป็นซากศพไปแล้วนะฮะ หลังจากนั้นครับในปี 1314 ฟิลิปที่4สวรรคตครับหลุยต้องกลับจากนาวาสกลับมายังปารีสและครองราชย์เป็นพระเจ้าหลุยที่10ซึ่งการตายของมาการีนะครับก็เกิดในช่วงเวลานี้แหละใกล้เคียงกัน ซึ่งทำให้ในปี 1315 หลุยที่10ก็เลยทำการสมรสครั้งที่2ครับกับเคลเมเซียนแห่งฮังการีซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับชามาเตนกษัตริย์แห่งมาการีรวมถึงชาวแห่งวาลัวซึ่งเป็นน้องชายของฟิลิปที่4เป็นเสด็จอาและที่ปรึกษาที่ทรงอิทธิพลของหลุยที่10ด้วย แต่เรื่องราวของหลุยที่10นะครับไม่ได้มีเรื่องราวยืดยาวอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นกษัตริย์อยู่แค่8เป็นขนาดแค่18 เดือนเท่านั้นครับคือตั้งแต่พฤศจิกายน 1314 จนถึงมิถุนายน 1316 ครับแล้วก็เสด็จสวรรคตในวันที่ 5 มิถุนายนปี 1316 ที่บัวเดอแวงเชียงขณะมีอายุได้แค่ 26 ปีโดยไม่ทราบสาเหตุครับ มีแต่การสันนิษฐานครับว่าทำไมอยู่ๆหลุยที่ 10 ถึงตายบ้างก็ว่าทรงเป็นไข้แล้วก็ติดเชื้อบ้างก็ว่าอากาศอาจจะร้อนจัดเกินไปขณะที่กำลังทรงเล่นชูเดโน ก็คือเทนนิสแบบโบราณนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะได้ว่าทรงอาจจะมาดื่มไวน์หลังจากที่เล่นเทนนิสมาเหนื่อยๆร้อนๆเลยนะฮะ แล้วมาดื่มไวน์เย็นจัดก็เลยติดเชื้อเป็นโรคแล้วก็ตายบ้างก็ว่าถูกวางยาพิษแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีการพิสูจน์ทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะสรุปว่าหลุยที่ 10 สวรรคตอย่างไรพระศพของพระองค์ถูกฝังที่แซงเดนีครับแต่การตายของหลุยที่ 10 สร้างความวายป่วงให้กับราชสำนักฝรั่งเศสโดยสิ้นเชิงเลยครับเพราะวันที่หลุยที่ 10 ตาย เคลเมเชียนพระราชินีของพระองค์กำลังท้องอยู่ 4 เดือนครับ เอาละสิ ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคือจริงๆแล้วถ้าเคลเมเชียนไม่ท้องนะ ฟิลิปน้องชายจะขึ้นเป็นกษัตริย์เลยเพราะว่ากฎหมายของฝรั่งเศสเนี่ยให้ผู้ชายเท่านั้นเป็นผู้สืบราชบัลลังก์ แต่เคลเมเชียนดันท้องอยู่เพราะฉะนั้นครับก็ต้องให้โอกาสเด็กที่อยู่ในท้องนี้ด้วยถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผู้ชายทันทีที่เขาคลอดมาครับเขาจะกลายเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสทันที สถานการณ์นี้แหละครับสร้างความตึงเครียดให้กับราชสำนักฝรั่งเศสอย่างมากเลยเพราะว่าบรรดาขุนนางราชการทั้งหลายก็ต้องอยากรอให้เคลเมเชียนคลอดลูกซึ่งเป็นลูกของหลุยที่ 10แต่ในขณะเดียวกันครับผู้ที่มีสิทธิ์อีกคนนึงก็คือฟิลิป ซึ่งเป็นน้องชายของหลุยเอง ก็จ้องรอที่จะเป็นกษัตริย์เหมือนกัน และในระหว่างที่รออยู่นั่นเองครับฝรั่งเศสก็ต้องมีผู้บริหารประเทศใช่ไหมครับสภาฐานันดรศักดิ์ก็เลยไปเชิญฟิลิปกลับมายังปารีสครับให้เดินทางจากลียงกลับมาที่ปารีสเพื่อมาเป็นผู้สำเร็จราชการและเขาก็รอคอยด้วยใจจดใจจ่อเหมือนกันครับว่าสรุปเด็กคนนี้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง 15 พฤศจิกายน 1316 พระราชินีเคลเมเชียนให้กำเนิดครับคลอดลูกออกมาและลูกเป็นผู้ชายครับ เด็กคนนี้กลายเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสทันทีและเด็กคนนี้ก็คือพระเจ้าชองที่1แห่งฝรั่งเศสครับ แต่ว่าเด็กคนนี้มีอายุเพียงแค่5วันเท่านั้นครับก็สิ้นพระชนม์ลง เท่ากับว่าฟิลิปก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าฟิลิปที่5ครับ ซึ่ง การที่ฟิลิปที่5ได้รับบัลลังก์ต่อจากหลานชายที่ตายในขณะมีอายุแค่5วัน ทำให้เกิดข่าวลือสะพัดเลยครับว่าฟิลิปนี่แหละคือคนที่ทำให้ชองที่1สิ้นพระชนม์ลง เพราะว่าเขาต้องการที่จะสืบบัลลังก์เอง ซึ่งวิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับนำมาสู่วิกฤตราชบัลลังก์และนำมาสู่การสิ้นสุดราชวงศ์กาเปติยงในเวลาต่อมาด้วยโดยวิกฤตนี้นะครับเกิดจากการที่ลูกสาวคนโตของหลุยที่10ที่เกิดจากมาการีนแห่งบูกอนะครับก็คือชาญเนี่ยเรียกร้องว่าตัวเองตั้งหากมีสิทธิ์ที่จะสืบบัลลังก์ต่อจากชองที่1ปรากฏว่าชาญเนี่ย ไม่มีผู้สนับสนุนนะครับยกเว้นแอกเนสแห่งฝรั่งเศสซึ่งแห่งฟรานซ์ซึ่งเป็น พระธิดาของหลุยที่9แล้วก็เป็นยายเป็นท่านยายของชาญเนี่ยนะครับสนับสนุนแล้วก็ฝ่ายบูกอลเท่านั้นที่ให้การสนับสนุนชาญแต่ทว่า เหตุการณ์ที่มาการินถูกตัดสินว่าเล่นชู้ทำให้ชาญเนี่ยเป็นลูกนอกสมรสแล้วก็ทำให้พลอยให้คนเกิดต้องสงสัยได้ว่าสรุปแล้วชาญเนี่ยลูกใครใช่ลูกหลุยที่10จริงหรือเปล่า ถึงแม้ว่าหลุยที่10จะยอมรับนะครับว่าชาญเป็นลูกของพระองค์เองแต่ว่าชาญก็ถูกริดรอนสิทธิไปครับเพราะว่า ฝรั่งเศสไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นครองบัลลังก์ซึ่งสิทธิที่ถูกริดรอนไปไม่ใช่แค่ในฝรั่งเศสนะครับรวมถึงนาวาร์ด้วยเพราะว่าชาญที่1ถึงแม้ว่าชาญจะเป็นลูกของหลุยที่10ซึ่งเคยเป็นกษัตริย์แห่งนาวาร์มาก่อนแต่อย่าลืมนะครับว่าทายาทของพระราชินีชาญที่1แห่งนาวาร์ไม่ได้มีหลุยคนเดียวฟิลิปที่5ก็เป็นทายาทของชาญของพระราชินีนาถชาญที่1แห่งนาวาร์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับเมื่อ ตำแหน่งกษัตริย์แห่งนาวาร์ถูกรวมเข้ากับตำแหน่งของกษัตริย์ฝรั่งเศสฟิลิปที่5ก็เลยได้ครอบครองนาวาร์ไปด้วยในตัวครับเรียกได้ว่าต้องรอเลยครับรอให้ฟิลิปสวรรคตในปี 1322 แล้วน้องชายก็คือชาลที่4ขึ้นครองราชย์และเมื่อชาลที่4สวรรคตโดยไม่มีทายาทบัลลังก์ถึงตกไปสู่ฟิลิปแห่งวาลัวซึ่งก็คือต้นผู้ก่อซึ่งเรียกว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์วาลัวนะครับแล้วก็ครองราชย์เป็นพระเจ้าฟิลิปที่6ต้องรอจนถึงสมัยนี้เลยครับชาญซึ่งตอนนี้โตมากแล้วถึงจะได้สิทธิในนาวาร์ครับถึงแม้ว่าสิทธิตามรับมรดกในฝรั่งเศสพระนางจะไม่ได้เพราะเป็นผู้หญิงแต่ในนาวาร์พระนางได้ครับเหตุผลที่ต้องรอจนถึงสมัยฟิลิปที่6เพราะว่าฟิลิปที่6ไม่ได้เป็นทายาทของพระราชินีนาถชาญที่1ครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นกษัตริย์แห่งนาวาร์ด้วยเหตุนี้อาณาจักรนาวาร์ได้ถูกแยกออกจากฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งครับและต้องยกให้ชาญลูกสาวของหลุยที่10ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชินีนาถชาญที่2แห่งนาวาร์ก็เรียกได้ว่าก็ต้องรอจนอายุ16 17นู่นละฮะกว่าจะได้สิทธิของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของหลุยที่10รัชกาลนี้แสนสั้นมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับรัชกาลอื่นๆแต่ว่ามันเป็นช่วงท้ายแล้วครับและเหตุผลที่ต้องแยกหลุยที่10ขึ้นมาเดี่ยวๆเพราะว่าถ้า ไม่เหตุการณ์ช่วงหลุยที่10เนี่ยมันเหมือนข้อต่อครับ โซ่ต่อที่จะพูดถึงเรื่องราวต่อจากนี้ซึ่งมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วหลังจากนี้รัชกาลของช่วง3รัชกาลสุดท้ายของราชวงศ์กาเปติยงจะไปเร็วมากเลยนะครับมีระยะสั้นๆทั้งนั้นเลยและก็ล้วนแต่มีเรื่องราวที่แบบโลดโผนมากๆและการสิ้นสุดราชวงศ์กาเปติยงครับคือการเริ่มต้นของราชวงศ์วาลัว แล้วก็นำมาสู่สงคราม100 ปีในที่สุดซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่ไม่รู้ตอนไหนผมเคยไม่รู้พูดหรือยังน่าจะพูดไปแล้วแหละ ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมีรายการที่ 3 เกิดขึ้นมานะครับ นอกจาก The History แล้วก็ The Crown นั่นก็คือ The People ครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องราวของบุคคลนะฮะในประวัติศาสตร์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าจะพยายามรวบรวมมาให้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งก็ The People กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ จากเดิมที่บอกว่าจะเปิดตัวปีหน้า ผมเลื่อนมาเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนว่าจะได้มีอะไรที่มันดูหลากหลายมากขึ้น โอเคนะครับ และอย่าลืมติดตามรายการอื่นๆของเราด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ